สวัสดีค่ะ เมนูผัดเปรี้ยวหวานกุ้งนะคะกับครัวสมใจนะคะคุณใจจะมา ทำให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้างที่ต้องเตรียมกันนะคะ ก็มีกุ้งสดนะคะ กุ้งสดนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วมาแกะเปลือกตัดเอาหัวออกหัวกุ้งออกนะคะ จะเหลือแค่ส่วนหางนะคะ อย่าลืมผ่าหลังเส้นหลังเอาเส้นสีดำออกนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ เตรียมความพร้อมของกุ้งให้เรียบร้อยนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูที่ ลูกค้าชอบมากนะคะ ลูกค้าชอบมากพอสมควรเลยทีเดียวล่ะค่ะ เริ่มต้นทุกเมนูของคุณใจนะคะแต่กับทุกคนในครอบครัวก่อนนะคะ ลองผิดลองถูกจนเกิดอาชีพนะคะลองผิดลองถูกจนเกิดอาชีพที่เรารักขึ้นมาอีกอาชีพหนึ่งคือการทำอาหารให้ทุกคนได้ทานกันนะคะ ใจตอนนี้ช่วงนี้ก็ทำด้วยตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการจัดเตรียมทุกอย่างนะคะ ตั้งแต่การทำความสะอาดห้องครัวการจัดเตรียมห้องครัวจนการปรุงอาหารนะคะกูจะทำเองหมดนะคะ กูจะสามารถสอนขั้นตอนการดูแลห้องครัวยังไงคือได้ทุกขั้นตอนเลยนะคะ นี่นะคะก็เรียบร้อยกับกุ้งที่เราเตรียมไว้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรามาเตรียมเครื่องปรุง ส่วนอื่นๆนะคะ ว่าเปรี้ยวหวานกุ้งมีอะไรบ้างนะคะ มาดูกันค่ะ นี่เลยค่ะ ที่จะปรุงเปรี้ยวหวานกุ้งนะคะ นี่เลยมาดูกันค่ะ สิ่งแรกก็คือซอสผัดเปรี้ยวหวานนะคะ ก็จะจะปรุงรสเองนะคะ จะทำเองขึ้นมาซอสน้ำซอสนะคะ ฉะนั้นนี่ก็เป็นแครอทลวกแล้วนะคะ หั่นแท่งยาวๆแบบนี้นะคะ ต้นหอมหั่นยาวนะคะ ต้นหอมหั่นยาวแบบนี้นะคะ นี่ก็ขาดไม่ได้ก็คือสับปะรดนะคะ สับปะรดที่กำลังน่าทานพอดีนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็น จะมีมะเขือเทศนะคะ พริกสามสีนะคะ แล้วก็ มะเขือไม่ใช่ขอโทษนะคะ เป็น หอมใหญ่แล้วก็ แตงกวา คุณจะใช้แตงกวาลูกเล็กนะคะ นี่ก็เป็นเห็นไหมคะจะหั่นประมาณนี้นะคะ แตงกวาเนี่ยต้องเอาไส้ออกก่อนนะคะ ต้องเอาไส้แตงกวาออกก่อนนะคะ เห็นไหมคะ เรียบร้อยนะคะ เตรียมพร้อมก็คือนี่เลยค่ะ เครื่องเคียงทั้งหมดนะคะ เรียบร้อยแล้ว เราไปเริ่มผัดกันเลยค่ะ ผัดเปรี้ยวหวานกุ้งนะคะ ผัดผัดเปรี้ยวหวานกุ้งนะคะ นี่เตรียมกระทะให้ร้อนเติมน้ำมันค่ะ คือทำอาหารต้องให้สนุก เอ่อ ให้สนุกนะคะ เราจะรักในการทำอาหารนะคะ ทำให้ทุกคนทานนะคะ นี่คือ อ่า พอดีใช้น้ำมันมะพร้าว การใช้น้ำมันนี้แล้วแต่ลูกค้านะคะ ว่าจะสั่งให้ใช้น้ำมันไหนนะคะ เราก็มีให้ท่านทุก ให้ท่านทุกแบบนะคะ ขอให้บอกล่วง แค่บอกล่วงหน้าว่าท่านจะเอาอะไรนะคะ นี่เป็นกระเทียม กูจะก็ใส่เทียมลงไปนิดหน่อยนะคะ ใส่ลงไปให้หอมนะคะ จากนั้นก็จะเติมใส่กุ้งลงไปค่ะ นะคะ ใส่กุ้งลงไปได้เลยนะคะ นะคะ กุ้งก็เป็นอะไรที่สุกง่ายไม่ได้ยากนะคะ ไม่ได้ผัดนานมากนะคะ จากนั้นเราก็เดี๋ยวเตรียมตัวนี้เลยค่ะ ใส่หอมใหญ่ลงไปนะคะ หอมใหญ่ไปเพิ่มความหอมความหวานใน ในอาหารทุกเมนูเลยทีเดียวเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวจะใส่ซอส คุณจะใช้ซอสผัดเปรี้ยวหวานคุณจะประมาณสามช้อนโต๊ะแค่นั้นเองนะคะ แล้วจะไม่มีการปรุงอะไรเพิ่มแล้วนะคะ เราคุณจะปรุงเรียบร้อยแล้วแค่นั้นเองต่อหนึ่งจานนะคะ ฉะนั้นง่ายมากในการทำอาหารนะคะ น้ำซุป น้ำสต๊อกของครูใจก็เติมลงไปนะคะ แค่นี้เองนิดหน่อยนะคะ น้ำสต๊อกของครูใจใช้น้ำรากผักชีเยอะมากนะคะ นี่ก็ตัวแรกก็คือใส่ แตงกวานะคะ แตงกวาอย่าลืมเอา อ่า ไส้ของแตงกวาออกก่อนนะคะ จะได้ดูน่าทานนะคะ ตามไปด้วยสับปะรดได้เลยค่ะ นะคะ ใส่สับปะรดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดอีกระยะหนึ่งนะคะ นี่นะคะ วันนี้ครูใจลวก แครอทนิ่มไป ฉะนั้นจริงๆแครอทจะใส่ตอนขั้นตอนนี้นะคะ แต่วันนี้ครูจะลวกนิ่มไป ครูใจก็เลยเปลี่ยนเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ อยู่ที่เราเราดูว่าของเราเป็นยังไงนะคะ พิจารณาเองได้ทุกครั้งนะคะ มาชิมกันค่ะ รสชาติจะลงกลมกล่อมลงตัวเลย โดยที่ว่าไม่ต้องมานั่งชิม ถ้าคุณจะเป็น คนปรุงอาหารผัดอาหารส่งลูกค้า ถ้าคุณใจชิมทุกขั้นตอนก็จะแย่เหมือนกัน เพราะมันเยอะมากนะคะ นี่ก็ใส่ พริกสามสี แล้วก็ มะเขือเทศไปพร้อมกันได้เลยนะคะ ที่เราจะเตรียมไว้นะคะ ที่เราจะเตรียมไว้นะคะ ใส่พร้อมกันได้เลยนะคะ พริกสามสีเป็นการ เอ่อ เป็นใส่ลงไปในเมนูอาหารนี่เป็นการเพิ่มสีสันและมีประโยชน์นะคะ น่าทานมากนะคะ นี่แครอทนะคะ แครอทลวกนะคะ ใส่ไปได้เลยค่ะ นะคะ ถ้าแห้งก็เติมน้ำซุปไปนิดนึง น้ำซุปเราไม่ได้เติมทีเดียวทีละเยอะๆนะคะ ต้องคอยดูว่า ใส่ลงไปแล้ว พอจัดจานออกมานี่น้ำซุปจะต้องไม่เยอะจนเกินไปนะคะ น้ำในผัด เพราะมันคือผัดนะคะ แต่เราก็ต้องใส่นะคะ เพื่อเพิ่มการให้อาหารสุกเร็วขึ้นและให้อาหารไม่กระ ไม่กระด้างเกินไปนะคะ มีความนุ่มนวลในการ อาหารจะมีความนุ่มนวลขึ้นนะคะ วิธีการในการทำอาหารไม่ได้ยากเลยนะคะ เชิญชวนให้พ่อแม่พ่อคุณพ่อคุณแม่บางคนที่บางบางที่คุณพ่อทำอาหารเองใช่ไหมคุณแม่ ลองทำนะคะ เกิดยิ่งลูกชอบโอ้มีความสุขนะคะมีความสุขลูกจัดเมนูแต่กลางคืนหัวค่ำก่อนนอนจัดเมนูตอนเช้าให้เรียบร้อยนะคะจากทานเมนูไหนของแม่โอ้แม่แม่ก็ทำกันจนสุดสุดแรง ขาดดิ้นเลยค่ะเพราะว่าลูกสั่งอ้าวหนูอยากทานเมนูนี้อ่ะจัดไปค่ะลูก นะคะลองทำดูนะคะกูใจเปิดครัวแต่ก็อยากส่งต่อให้กับทุกท่านในครอบครัวดูนะคะ เราทำเมนูง่ายๆนะคะ นี่นะคะเราก็ใส่ต้นหอมแล้วค่ะ ก็ถือว่าสิ้นสุดการทำผัดเปรี้ยวหวานกุ้งแล้วนะคะกับการใส่ต้นหอมสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาจัดใส่จานกันค่ะ นะคะมาจัดใส่จานกันค่ะกับเมนูผัดเปรี้ยวหวานกุ้งค่ะนะคะ ชอบทำแล้วก็ชอบทานนะคะ นี่เลยค่ะเมนูผัดเปรี้ยวหวานกุ้งนะคะ บางท่านอาจจะไม่ชอบกุ้งนะคะเปลี่ยนเป็นหมูก็ได้เป็นปลาหมึกก็ได้ได้หมดนะคะคุณจะจะจะสอนวิธีการต่อไปนะคะ เรียบร้อยนะคะกับเมนูผัดเปรี้ยวหวานกุ้งขอบคุณมากๆกับการติดตามครูใจมานะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ